มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในอาสนะโพธิยเถราประธานที่สิบ ความว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าติสสะ เป็นสยามภู เป็นอัครบุคคล ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดปลูกต้นโพนี้ และกระทำพุทธบูชาโดยเคารพ เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว ผู้นั้นจักได้เสวยเทวราชสมบัติ ในเทวดาทั้งหลาย ตลอดสามสิบกัป แล้วก็จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หกสิบสี่ครั้ง เคลื่อนจากดุสิตพิภพแล้ว อันกุศลมูลตักเตือน เสวยสมบัติทั้งสองแล้วจากคลื่นลมอยู่ในความเป็นมนุษย์ ผู้นั้นมีใจแน่วแน่เพื่อความเพียร สงบระงับ ไม่มีอุปธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว จักไม่มีอาสวะ เข้าถึงพระนิพพาน การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเจริญพุทธานุสติอย่างเต็มกำลังนั้น เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุด สำหรับผู้ที่เกิดมาเป็นนักสร้างบารมี เราชาวพุทธทั้งหลาย จะต้องรู้จัก ขวนขวายหาบุญใส่ตัว การสร้างบุญแต่ละอย่างที่มีบันทึกเอาไว้ ในพระไตรปิฎกนั้น เป็นแบบอย่างที่ดี ของการสร้างความดี ของนักสร้างบารมี ในวันนี้ มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก หลวงพ่ออยากจะนำมาเล่าให้ฟังในที่นี้ ก็เพราะว่า เราจะได้เกิดความเชื่อมั่นว่า บุญเล็ก บุญน้อย ที่เราตั้งใจสั่งสมเอาไว้ในพระพุทธศาสนา โดยมีใจน้อมไปในพระพุทธเจ้านั้น เป็นทางมาแห่งพลานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ไพศาล อย่างไม่มีประมาณทีเดียว พุทธพยากรณ์ที่หลวงพ่อนำมาเล่าให้ลูกๆทั้งหลาย ได้รับทราบในเนื้อความ แห่งพระคาถานั้น เป็นใจความที่สำคัญยิ่ง เพราะเป็นพระดำรัส อันเป็นมงคลของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสถึงอานิสงส์แห่งการรักษาต้นไม้ตรัสรู้ธรรม นี่ก็น่าจะเป็นบุญอีกงบหนึ่งที่ลูกๆควรจะรับทราบเอาไว้ เมื่อมีเจตนาต้องการบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่ทำไปก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย สิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ล้วนเป็นบุญยิ่งใหญ่ไพศาลนะจ๊ะ ในวันนี้ หลวงพ่อก็ขอนำประวัติ นักสร้างบารมีท่านหนึ่ง ที่ท่านได้สร้างบุญพิเศษ ด้วยการปลูกต้นไม้ น้อมถวายบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระรูปนี้ ท่านมีนามว่า อาสนะโพธิยเถระเจ้า ซึ่งท่านก็เป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ที่ได้เสวยผลแห่งบุญ อันเกิดจากการบูชาเนื้อนาบุญผู้เลิศ พระเถระรูปนี้ ในอดีต ท่านเคยเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญกับพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ สั่งสมบุญทั้งหลาย อันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานมาโดยตลอด จนมาถึงในกาลแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าติสสะ ท่านก็ได้มาเกิด ในเรือนมีตระกูลแห่งหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ตระกูลที่ร่ำรวยอะไรนะจ๊ะ ฐานะก็ปานกลางเท่านั้น ครั้นเจริญเติบโตขึ้น ในท่ามกลางหมู่ญาติและครอบครัวที่อบอุ่น จนกระทั่งได้ข่าว การมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าติสสะ พระองค์ทรงประกาศพระสัทธรรมไปทั่วพื้นชมพูทวีป กิตติศัพท์อันดีงามของพระพุทธองค์ ได้ฟุ้งขจรไปไกลว่า บัดนี้พระพุทธเจ้าผู้เลิศ อุบัติขึ้นแล้วในโลก พระธรรมของพระองค์ งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง และก็เบื้องปลาย สามารถระงับทุกข์ ต้นเหตุแห่งทุกข์ได้อย่างสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ชาวชมพูทวีป ต่างก็พากันกล่าวขานกันไปทั่ว กุลบุตรผู้มีบุญท่านนี้นะ พอได้ฟังอย่างนั้นก็คิดว่า เมื่อไหร่หนอ พระบรมศาสดาจักเสด็จมาโปรดเรา แล้วสักวันหนึ่ง เราคงมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วก็ได้ฟังธรรมในสำนักของพระพุทธองค์ท่าน จนถึงวันหนึ่ง พระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จไปถึงเมืองที่กุลบุตรนี้อาศัยอยู่ มีพุทธบริษัทมากมาย เดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ชนิดที่ว่า ต้องเบียดเสียดกันเข้าไปทีเดียว กุลบุตรนี้เนี่ย ได้เดินทางร่วมไปกับสาธุชนเหล่านั้นด้วย และก็ได้ฟังธรรม ในขณะที่ฟังธรรมพร้อมกับสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงแสดง เกิดความรู้สึกประหนึ่งว่า พระบรมศาสดา แสดงธรรมเฉพาะกับเราเท่านั้น เพราะธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ละเอียดลึกซึ้ง ลุ่มลึกไปตามลำดับ ทรงชี้ให้เห็นถึงโอกาสอันแสนยาก ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ควรที่จะตักตวงสร้างบุญใหญ่ มุ่งไปสู่อายตนะนิพพาน ก็ฉุกคิดได้ว่า เราเป็นผู้ที่โชคดีอย่างมาก ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา มีโอกาสฟังธรรมของพระพุทธองค์ หากเราไม่ได้มาฟังธรรมในวันนี้แล้ว ก็คงเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ดังนั้น เราไม่ควรที่จะประมาทในการสั่งสมบุญ เราควรจะสร้างบุญวิเศษอะไรสักอย่าง ก็มองเห็นต้นประดู่ ที่เป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระพุทธองค์ท่าน จึงคิดว่า ฐานะเราก็ไม่ใช่ร่ำรวยดังเช่นคนอื่น เราจะเอาบุญ ด้วยการปลูกต้นไม้นี้น่ะบูชาธรรม จึงเอาหน่อต้นโพ ที่ออกจากต้นโพนั้นน่ะ มาปลูกใหม่ บูชาพระองค์ โดยตั้งใจดูแล รักษาอย่างดีนานถึงห้าปี หลวงพ่อขออธิบายอะไรอย่างหนึ่งนะจ๊ะ พระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ จะมีต้นไม้คู่บุญ เป็นต้นไม้ตรัสรู้ธรรม แต่ละชนิด ที่แตกต่างกันออกไป เมื่อพระองค์ประทับนั่งตรัสรู้ที่โคนต้นไม้ต้นใด ต้นไม้ต้นนั้น จะได้นามว่าต้นโพ แปลว่าต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่สับสน กุลบุตรนี้เนี่ย ดูแลต้นประดู่โพพฤกษ์นั้นถึงห้าปี จึงได้เห็นต้นไม้มีดอกบานสะพรั่ง ก็เกิดมหาปิติ ขนลุกขนพองทีเดียว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลเล่าเรื่องราวทั้งหลาย ให้พระพุทธองค์ทรงทราบ เมื่อพระองค์สดับเรื่องราวความตั้งใจในการปลูกต้นไม้ ถวายเป็นพุทธบูชา ของกุลบุตรนั้นแล้ว ก็ทรงมองไปในอนาคตการ เห็นผลบุญอันมหาศาล ที่จะบังเกิดขึ้น จึงตรัสพยากรณ์ณที่ตรงนั้นว่า ผู้ใด ปลูกต้นโพนี้ และกระทำพุทธบูชาโดยเคารพ เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว ผู้นั้น ย่อมเข้าถึงอานิสงส์ใหญ่ไม่มีประมาณ จะได้เสวยเทวราชสมบัติ ในเทวโลก ตลอดสามสิบกัป และจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหกสิบสี่ครั้ง เมื่อเคลื่อนจากดุสิตพิภพแล้ว อันกุศลมูลตักเตือน เสวยสมบัติทั้งสองแล้ว จักรื่นรมย์อยู่ในความเป็นมนุษย์ ผู้นั้น จะมีใจแน่วแน่เพื่อความเพียร สงบระงับ ไม่มีอุปธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วจักไม่มีอาสวะ ได้บรรลุพระนิพพาน เธอจะเป็นผู้สงบระงับในที่ทุกสถาน ตลอดเก้าสิบสองกัปนี้ ด้วยบุญที่ได้ปลูกต้นโพเป็นพุทธบูชา ในกัปที่เจ็ดสิบสี่แต่กัปนี้นะ เธอจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงสมบูรณ์ไปด้วยแก้วเจ็ดประการ มีนามปรากฏว่า ทันดเสนะ ในกัปที่เจ็ดสิบสามแต่กัปนี้ จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดครั้ง ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีพระนามว่าสมันตเนมิ ในกัปที่ยี่สิบแต่กัปนี้เนี่ย จักได้เป็นกษัตริย์พระนามว่าปุณณกะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ มีพละมาก ภพชาติสุดท้ายก็จะสมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เมื่อท่านได้ฟังอย่างนั้นก็บังเกิดมหาปิติ และตั้งใจทำบุญจนตลอดชีวิต ได้ท่องเที่ยวไปในสุคติโลกสวรรค์และมนุษย์ จนมาถึงสมัยพุทธกาล ท่านได้บังเกิดในตระกูลที่สมบูรณ์โดยสมบัติ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ถึงพร้อมไปด้วยศรัทธา จึงออกบวชเมื่ออายุเพียงเจ็ดขวบเท่านั้น แล้วก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ขณะปลงผมนั่นเอง เห็นไหมจ๊ะ ว่าการมีความเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า มีจิตใจผูกพันกับพระพุทธองค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นั้น มีอานิสงส์ ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ เพียงเราตั้งใจ หมั่นที่จะทำความดีเป็นพุทธบูชา แล้วปรารภเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง สร้างบุญไปด้วย ด้วยหัวใจของนักสร้างบารมี และก็หมั่นเจริญพุทธานุสติ มหานิสงส์ก็จะบังเกิดขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือน เรื่องราวที่บังเกิดขึ้นมาแล้ว กับนักสร้างบารมีในกาลก่อน ลูกๆได้ทราบอย่างนี้แล้ว ก็ให้หมั่นตรึกระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากันบ่อยๆ เนืองๆ เวลาเราสร้างบุญอะไรก็ให้นึกถวายเป็นพุทธบูชา จะได้มีอานิสงส์ใหญ่ ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ